โอ้โหเป็นไงชุดเลี่ยมทองมาเลยนะทุกคนนะรอบนี้นะทุกคนนะฮะก็พอดีว่ามันมีกล่องใหม่เข้ามาทุกคนนะมันเป็นกล่องชุดเลี่ยมทองครับทุกคนนะครับซึ่งกูรู้สึกว่าไอ้แม่งเท่ว่ะมันต้องได้มันต้องมีทุกคนนะสำหรับชุดนี้ทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวในแรงให้ดูทุกคนนะว่าชุดนี้เนี่ยมันเท่ว่าชุดนี้เนี่ยมันออกยากไหมมันได้ง่ายไหมหรือว่าในแรงเนี่ยมันสวยมันเฟี้ยวสักแค่ไหนทุกคนนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยงั้นฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe กล้วยด้วยทุกคนนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมสำหรับการเปิดกล่องชุดเลี่ยมทองที่ผมว่า KluayMan เลี่ยมทองได้เลยนะทุกคนครับ Let's go กันเลย ก็เดี๋ยววันนี้มีกล่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว มึงก็ขยันเข้ามาเนาะเพิ่งต้นเดือนเองค่ะแม่เพิ่งมาอีกละนะทุกคนครับก็เป็นกล่อง มันไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าชุดอะไรทุกคนนะแต่ว่าเห็นทุกคนบางคนเรียกว่าชุดทองนะบางคนก็เรียกว่า ชุดเลี่ยมทองนะทุกคนนะบางคนก็เรียกว่าชุดไอ้หนุ่มแท่งทองบางคนก็เรียกว่าไอ้หนุ่ม ทองขึ้นสนิมเขียวนะครับ เอาละทุกคนนะซึ่งวันนี้จะบอกเลยว่ามันมาในกล่องที่ ค่อนข้างแพงนะ สำหรับกล้วยมองว่ามันเป็นกล่องที่หนักหน่วงนะทุกคนนะเพราะว่ามันเปิด10กล่องเนี่ยทุกคน540เลยนะถือว่าเยอะนะถ้าหากว่าเทียบกับกล่องอื่นๆที่เป็น Lucky Spin อย่างที่นี้ก็ประมาณ360นะทุกคนนะครับอย่างอันนี้ก็ประมาณแค่270นะทุกคนนะครับแล้วก็อย่างอันนี้เนี่ยก็ประมาณ270เช่นกันแต่อันนี้แม่งมา540อ่ะทุกคนนะฮะแต่เพื่อต้องเรียกว่าเพื่อหนุ่มแท่งทองเพื่อหนุ่มเลี่ยมทอง นะครับวันนี้เราจะเอามันมาให้ได้นะฮะซึ่งวันนี้เรามามีอยู่ประมาณ 5,900 ทุกคนนะคงไม่ต้องเปิดเพิ่มเนาะ คงไม่ต้องจัดเพิ่มนะทุกคนนะครับเปิดเลยไหมอันนี้ก็น่าจะมีแค่ของพวกนี้นะทุกคนนะน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะก็มีพวกอัญมณีทุกคนนะครับอัญมณีเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าหากไม่ออกชุดเนี่ยขอให้ออก3กับ2เนี่ยเยอะๆนะทุกคนนะเพราะว่ามันต้องใช้แลกด้วยทุกคนถ้าหากมันไม่ออกเนาะ400ทุกคนแต่ว่าเรามีตุนไว้อยู่ได้ประมาณที่300นะทุกคนนะครับ มาทุกคนนะเราไปดูกันทุกคนว่า100เราจะเปิดทั้งหมด120กล่องคือการตีเนาะ120กล่องเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะทุกคนนะใครที่จะเปิดทุกคนครับหรือว่าใครที่กำลังต้องการทุกคนครับ ฝากที่คอมเมนต์ด้วยนะโอเคไหม ถ้าอยากจะจัดเนี่ยอยากจะมีเนี่ยก็ต้องที่อะไรครับทุกคนที่อะไรครับที่อะไรเท่านั้น โอเคนะ รู้กันนะครับ let's go กันเลยเอ้ยข้ามกัน go บุ๋ง XL โอเคก็มันไซส์ใหญ่ด้วยนะอะไร เอ้ยโอ้โหโอ้ no no 23 23มา23 23มา10กล่องแรกมันอาจจะมาก็ได้นะ เฮ้ยดีสวยดีมือ เฮ้ย เฮ้ย มาละหนึ่ง เฮ้ย เอาดีๆนะ10กล่องแรกก็มานะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆนะไม่มันก็ไม่ออกยาวเปล่าเนี่ย หัวมาเลยนะเว้ย หมวกนักรบนิรันดร์ <laughs> โอ้ยลองใส่หัวเลยนะ อุ้ยมาแล้วเหรอ การันตีแรกไปก่อนละกันอุ้ย10กล่องแรกเลยเหรอทุกคนขอดูหัวเลยนะ ดูดีหัวมันเฟี้ยวนะโคตรเฟี้ยวกับเจียวง้อเนาะ ปลดล็อกหัวทองคำ <laughs> โอเคคลิปจบคลิปจบไวหรือเปล่าวันนี้จบไวๆสัก10อีกสัก10กล่องไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าเมาเลยเหรอโอ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ไม่ใช่หนึ่ง โอ้โอ้โอ้ อย่างนั้นเอาผ่อนไม่เอาหนึ่งโอ้มันต้องอย่างนั้นโอ้โหมันคืออะไรเนี่ยกระเป๋าสะพายรูปสลับหลงยุค คนนะครับไปกันต่อค่ะกล่องที่30กันเลย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ยมันกล่องนี้มันก็ออกดีนะ มันก็ไม่แย่โอ้ย โอ้ยตุ่มXP ดีมากดีมากน้องลาเต้กลมดีมากดีมาก โอ้ยมาเร็วๆนะเว้ย หรือว่าอันนี้ล็อกมง หรือว่าอันนี้ล็อกมง เว้ยของก็ออกดีอยู่หรอดีเหรอวะเนี่ย การันตี8ชิ้นราคาอุ้ยทุกคนแต่ว่า1อัญมณีสีฟ้านี้เท่ากับ20 U นะทุกคนเอาจริงๆป่ะเท่ากับ20 U เท่ากับว่าเราได้การันตีตรงนี้มาเนี่ยก็8คูณ2ก็เท่ากับว่าเราได้มา160 160 U ละ แจ๋วแจ๋ว160 U แต่ว่าเปิดที่540ดี ไม่ดี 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 กำไรสุกๆกำไรเกมตอนเนี้ยเอ้ยถึงยังวะโอ้ยเอาทุกคนเราได้มาอีกแล้วครับทุกคนนะ15คูณ20เท่ากับ300 U นะครับเราได้มาอีก300 U นะครับไปกันต่ออีก540 U ก็ ดี ไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ เทพเจ้าซุดเหรอครับไม่รู้อะคนไม่รู้จักเลยอะแต่ว่ามันคือชุดเลี่ยมทองมันเท่ดีก็เอาต่อเลยเว้ยเอามันเลยกันอุ้ยวัดให้ดี อุ้ยพูดแต่ก็เผื่อไว้ เผื่อใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักเท กล่องที่81โอ้ยดีมาก3อัน กูดแจ๋วกูด เอ้ยเมื่อกี้มันคนเมื่อกี้มันกลายเป็นไอกระเป๋ามันกลายเป็นเหรียญปะเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนเป็นอัญมณีปะเสื้อสวยยังครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วครับมันเสื้อมันสวยเพราะว่ามันมีอย่างนี้ไงเนี่ยถ้าอยากจะมีแบบว่ายูที่มันเยอะๆแบบที่มันแบบมันคุ้มๆมันแบบมันดีนะก็ต้องที่ ดีมาก ดีมากดีมากสำหรับโอ้ยดีมากโอ้ ดีมาก ดีมาก โอ้นี้ไม่ดีเลย อุ้ยเฮ้ยว่าอันนี้มันเปลี่ยนเป็นอันนี้มันดีป่ะดูดิ อ้าว ไม่เปลี่ยนเหรอ มันไม่เปลี่ยนเหรอทุกคนมันไม่เปลี่ยนเป็นอัญมณีเหรอเอาดีๆจริงปะ แล้วเราได้มาอีก25คริสตัลทุกคนนะ25คริสตัลเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย25คูณ2เท่ากับเราได้มาอีก500 U นะตรงนี้นะครับ yes go มาทุกคนนะไปกันต่อที่กล่องที่101มาอีกแล้ว ถ้าออกซ้ำแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นอะไรไม่ต้องออกไอ้หนุ่มมึงไปเอาอัญมณีมาดีกว่า นะ ขอลองชุดละความแหมเลี่ยมทองก็ว่า ชุดกล้วยทองเฮ้ยหมายถึงว่ากล้วยทองหรือพี่อรุณ แหม่กล้วยทองเขาว่าดีน่าจะมีลอลิงอยู่อ่ะ น่าจะหมายถึงกรวยหรือเปล่าอ่ะทุกคนนะกล่องที่110ชุดแรก500เราเหมือนจะแลก400นะ ก็เผื่อมันออกว่า และ ก็จะบอกว่าและนี่คือ UC สุดท้ายนี่ก็คือ10กล่องสุดท้ายอาจจะคือ UC หมดค่ะ เปิดจนหมดเลยเหรอวะ เลิกพอ ไม่ใช่หรอมีตุนไว้อยู่ ฉันมีตุนเอาไว้ค่ะอยู่ไหนวะ ฉันมีตุนเอาไว้อยู่ค่ะเปิดหมดเลยไหมล่ะ ทีละอัน ขอขั้นต่ำขอขั้นต่ำ3นะขอขั้นต่ำ3 3 3ไหนวะ 3,000 3,000 ขำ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  อู้ อู้ It's gonna go, it's no, it's gonna go, it's gonna go, it's go, it's go, it's go กูเปิดแค่นี้เราพอแล้วไปค่ะ ไอ้เคเคมึงนี่เนาะ ไปนะวันนะกล่อง10กล่องสุดท้ายแล้วนะวันนะ ไป ย่ำ มันก็เล่นกูซะล่อกูซะเนาะ เฮ้ยเอาดีๆหน่อยมาขึ้นกล่องสุดท้ายแล้ว ขั้นต่ำ ขั้นต่ำไว้ละมึงแม่งกูให้มึงต่ำสุดเลยเมื่อกี้ มาทุกคนนะ หมดละทุกคนนะได้มาอีก40อัญมณีเนาะ เย้ทุกคนนะหมดตูด หมดไปหมดจริงๆละ เอาล่ะครับทุกคนก็เปิดไปทั้งหมดก็100ให้ทุกคน120กล่องนะทุกคนนะครับ120กล่องนะทุกคนนะครับก็ออกมาเนี่ยถือว่าออกเยอะไหมก็ถามว่าออกไหมทุกคนครับก็ยังดีที่ยังออกหัวทุกคนนะเพราะว่าหัวเนี่ยใช้ทั้งหมด120เลยนะ120เลยปืนไม่มี kill feed นะครับก็น่าจะไม่แลกนะ ผมว่าอีกรอบออกเอ้ยอะไร อย่าค่ะอย่าค่ะชายา ผมรู้นะว่าคุณกำลังให้ผมเปิดแต่ว่าโทษทีว่ะก็มันเป็นคนใหม่แล้วไง ก็มันมีภูมิต้านทานที่ดีมากๆแล้วเนี่ย <laughs> คนดูนี่แหละตัวดีเลย อ่ะทุกคนนะแต่เราแลกหัวไอ้แลกชุดเลยนะทุกคนนะครับก็ทั้งหมดก็400เลยนะคงไม่ออกเนาะ ทุกคนว่ามันจะออกไหมมันคงไม่ออกเนาะไม่ออกหรอกก็ว่ามันคงไม่ออกหรอกถ้าเราเปิดทีละ10อะเนาะ ไม่ออกหรอก แล้วที่สำคัญคือรอบนี้แม่งซ้ำมันไม่ได้อะไรนะเว้ยซ้ำไม่ได้อัญมณีด้วย แลกเนาะแลกดีกว่าก็ว่ามันออกก็มี2ชุดเผื่อไว้ให้สาวใส่ เอาไว้ให้สาวใส่ขำๆปะ แบบเธอมาใส่ชุดเลี่ยมทองกับเราปะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนท่านเราไปกันต่อดีกว่านะจ๊ะแลกเลยเงินสำหรับกล่องชุดนักรบนิรันดร์หรือว่าชุดเลี่ยมทอง มาด้วยกันนะเดี๋ยวเราแชร์เข้าไปหน่อยโปรดเรียกฉันว่ากล้วยเลี่ยมทอง KluayMan เลี่ยมทองแค่นั้นแหละ จะดูปะล่ะ ติดตั้งเลยล่ะกันไอ้หัวติดตั้งไปยังอ่ะ เฮ้ยไปด้วยนะครับ1 2 3อ่ะยัง ได้มาก็ยังดีเว้ยอู้ กูนึกว่ากูเล่นกล้ามอ่ะก็เห็นว่าเล่นกล้ามป่ะที่มันทาแล้วทองอ่ะ เคยเห็นอ่ะ <laughs> เวกเตอร์เล่นกล้ามไปดิ พอกายอ่ะ ทุกคนใส่หัวด้วยนะครับ จวบ โอ้โห ทองอร่ามรามกรอมรสุริยจักร ชุดนี้โดนไปเท่าไหร่ครับชุดนี้โดนไปทั้งหมด120กล่องครับแต่ว่าแรกนะคุณนัทเพราะว่าเปิดไม่ออกแต่ว่าหัวออกนะ หัวออกกล่องที่10แต่ว่าเป็นของแดงทุกคนก็มองว่าของแดงไม่ค่อยออกหรอกคือกล้วยก็เตรียมใจมาแลกอยู่แล้วล่ะ เอาจริงถ้าวันนี้กล้วยแลกไม่ได้ก็คงไม่เปิดหรอกเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันน่าจะออกยากแล้วมันก็เปิดตั้ง540ด้วยทุกคนนะครับ กล่องเนี้ย ลงไปเลยคอลลาเซียมเนาะ วู้ฮู้ โอ้ยไม่มีคนลงไปแล้วอ่ะ
อุ้ยมีคนลงเยอะเลย
คุณมิซังอุ้ย
เยอะเลย
ไอ้ คุณมิน
วิ่งแบบได้อะไร
เอาไปหนึ่งหน่วยหนุ่ม ไปด้วยข้างบนมีคน
เฮ้ยทำไมเก็บปืนไม่ขึ้นโอ้ย โอ้ยโอ้โหไม่น็อก
เฮ้ย ซอยไข่แน่ซอยไข่แน่ซอยไข่แน่
มันต้องซ้ำ อืม โอ้ยิงเจ็บไปตั้งเยอะไม่น็อกเนาะโอ้โห
ตรงคุณมิ้นอยู่ตรงไหนคุณมิ้น
มิ้นอยู่ตรงบันไดระหว่างหอคอยอ่ะ
ไอ ฉัน
อ๋อคอยเหรอคุณเอ๊ะตอนนี้คุณจะอยู่ไหนอะ อ๋อฝั่งนี้โอเคมีใครไหม มี
เดี๋ยวจะลงไปฝั่งกล้วย
เดี๋ยวว่าคนละเส้นมีคนนะ คุณมิ้นถ้าคุณมิ้นหาอยู่ก็ได้คุณมิ้นตอนนี้คนเยอะอยู่อะ26คนเลย ไปหาที่ลงก็ได้เดี๋ยวก็ตามไป
โหเยอะมาก
คุณเจมียาปะ
ได้ได้ได้ เอออ้าวที่หนึ่งเขาไปลงนู่นแล้ว
โอเครับทราบ
อีเวนต์นู้นแล้ว หนูไม่มิ้นไม่ทันอะดิเดี๋ยวมิ้นจะไป ไหนดีวะไปอีเวนต์นี้ได้ไหมวิ
อีเวนต์นี้
เรา
น้อยมากเลยนะ
เราต้องอยู่ตรงนี้เหรอ
ต่อคนสองคน
เจ เจโคตรซากอะ
มาที่สุดยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่จะลงนั่นมิ้นจะได้ตามไปด้วยเพราะว่า
ผมแม่งโคตรเจ็บไม่น็อกได้ไงตัวเนี้ย
ลงที่เดียวกันได้
นนไม่น็อกได้ไงวะ AK แล้วก็เดล AK ก็แล้วไบทันก็แล้วไม่น็อกได้ไงวะ
อืม
เฮ้ยของปลอมหรือเปล่าวะฝั่งปืนเราอะ มันโคตรซากอะ ไม่น็อกได้ยังไงเฮ้ยคุณมิ้นตรงไหนอะตรงนู้นเลยเหรอ คุณมิ้นขับรถมาหากล้วยได้ปะเดี๋ยวกล้วยไปช่วยพี่หนึ่งก่อน
ออกมาข้างนอก ได้ได้
โอเคโอเค
มีรถอยู่มีรถอยู่เดี๋ยวจะหยุดขับรถออกไป
ได้เลย พี่หนึ่งตรงไหนมีคนอ่ะพี่ฝั่งเนี้ย เซียโอเค
สี่คนครับ
โอเคครับ ตรงหน้าก็มีคนหนึ่งอ่ะพี่หนึ่งบินมาหาเนี่ย
ถ้าสามข้างบน
อยู่กับกล้วยเลย
เยอะ มันเพิ่มมาเรื่อยๆแหละ
แล้วหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปหาเด้อ
โอ้ยกระสุนหมดโอ้โห
ตรงพี่หนึ่งเหรอ
จบเลย
20อุ๊ย
ต้องไปต้องไปชุบแทนแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
ครับคิดหน่อยนะครับน้องมีน
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยมีคนอีกคนมาอ่ะ พี่เจบนหัวกล้วยว่ะ
ใช่
มันอยู่เมื่อกี้มันอยู่ตรงกลางอ่ะ เฮ้ย ไอ้ชิคกี้กูลืมโอ้ย ถือปืน มันเป็นพลังของอันนี้ไง เฮ้ย พลังชุดทอง ชุดทองโคตรเฟี้ยวกับเจียวเงาะมีคนกำลังบินมาปะ
ใช่ใช่
ชุดนี้กี่ยูครับมัน อันนี้เปิดไป100กล่องครับ150กล่อง คุณเจแม่งเดินมาเต็มเลยคุณเจ โคตรลืมอ่ะ โคตรลืมอ่ะคุณเจ
มาละมาละสองตัวตรงเจสองตัวเลย
กูไปแล้วค่ะ ใครอยู่ก็อยู่ค่ะวู้
เจ็บมากโอ้โหเจ๊เจ็บมากสวยค่ะสวย
เออมาดิมึงมาดิน้องมึงหิวเหรอหืม ก็แมนตามไง
จง
ไอ้นี่ไหนไอ้ชุดขาว
นี่มันชุดชายชาตรีว่ะ สวัสดีครับชื่อ stream แปลกๆครับเอ้ยมา แปลกๆแล้วคุณเจมันอยู่ตรงคอลเลคชัน2ตัว
มาละ
คุณเจน่าก็มาละ
โดดมาแล้ว
วิ่งมาละ หน้าเจเลย
เฮ้ย โหเขาเจ็บ คุณเจมันเด้อตรงกล้วยเลย
เอ้ามัน
ลงมาตรงฝั่งกล้วยโอ้โหกูนึกว่าคุณเจคิดที่
ลงไปหมดแล้วเหรอ
มาตรงไหนวะ มันโดดลงมาเหรอ โอ้ยไม่เห็นตัวเมื่อกี้เรายิงฟรีเลยอ่ะ
อุ๊ย
เอ้า
อี
อุ้ยไม่เห็นนะ
กูไม่เห็นตัวมัน ชุดที่อย่างครับมันคือชุด KluayMan เลี่ยมทองครับ หาอะไร ไอ้ตรงเมื่อกี้ตรงคุณมิ้นโดนยิงตรงไหนนะตรงนี้เหรอ
อ่าเอ้ยไม่ใช่แถวบ้านซุกตรงสกู
โอเค โอเคแล้วตรงนี้ไม่น่ามีเนาะ มีคนปะเนี่ย มีคนด้วยอ่ะ
มีคนช่วย
เฮ้ยสบายคุณมิ้น easy ตัวเนี้ย คิดซะว่าแบบ
อีซี
easy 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 นิ่ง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 
่ <laughs>
นิ่ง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 
สวยครับ
มันงงไงเฮ้ย
I'm recalling a teammate.
รูปปั้นเลี่ยมทองเลยอยู่ตรงมันหลังคานั่น มันงงไง
Thanks.
ไอ้ตัวนี้งงอยู่ไง มันโดนรูปปั้นเลี่ยมทองไง
เอ้ยเหมือนมีคนโดดลง เดี๋ยวจะขออนุญาตไปจกกล่องมัมมี่ไฟนะ
มัมมี่เดี๋ยวจะเจอรูปปั้นเลี่ยมทองของข้า โฮ่ฮ่อฮ่อฮ่อ
เดี๋ยวจะไปจกกล่องมัมมี่ไฟนะ
ได้เลย เอาโดดไม่ได้เหรอ นี่จ้า เดินจ้า ข้างหน้าเลยจ้าอ้าว
ไหนวะ
นู่นเลยครับน่ารัก
ไหนวะศพมันอยู่ไหนวะ
พี่หนึ่งไปไหน
พี่หนึ่งเหมือนจะออกไปวอร์มมั้งก็ว่า สวัสดีครับพี่ KluayMan สถานอุ้ย
DBS กล้วย
DBS เลยเหรออุ้ยเอาดีๆนี่ต้องให้โชว์อีกแล้วเหรอ ต้องให้โชว์อีกแล้วเหรอเนี่ยมันก็จะเกินไปหรือเปล่า คริสตัลเลยครับ คิดว่าถ้าหากว่าจะเปิดเอากล่องนี้แบบคนที่แบบอุ้ย
อ๋ออ๋อจริงก็ตื่นเสียงทำไม
คนนี่หว่า
บ้า
มาไงวะ นึกว่าบอทตอนแรกอะ เกือบแล้วกู ก็ลงแบบไม่ได้สนใจด้วยเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ไปเป็นคนกูว่าน็อกนะเว้ย เอ้ยไม่ใช่ถ้าหากว่าเมื่อกี้เขาแบบว่าแบบสนใจเราหน่อยอะน่าจะน็อกนะ เออเป็นรถดีกว่าขอบคุณมากนะครับรถใครคุณเจรถคุณเจเหรอ
ไม่
อ้าวของใครอะ
เออเออ
เฮ้ยอะไร
อะไร
อย่าบอกนะคุณเอ้ยถ้าหากกระตุกเอ้ยข้างหน้ามีคนมีอยู่คนเดียวยิงให้มันล้มได้ปะยิงให้มันล้มได้ไหม
ข้างหน้ามีกระเบน
ลุมยิงเลยลุมยิงเลยลุมยิงเลย
ไปไหนแล้ววะ
ข้างหน้าข้างไหนวะ
อยู่ไสมันอยู่ไส
ยิงเลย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  จะล่วงแล้วทุกคนจะล่วงแล้วทุกคนจะล่วงแล้ว
มันจะเข้าบ้าน มันจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านก็ดีก็จะลง
<coughs> มันเข้าบ้านกล้วย
หัวแตกแล้ว
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยผมตก ชุดเอ้าน็อกสองเหรอ
กล้วยมาข้างบ้านแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคโอเคโอเค นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ คุณมิ้นอยู่ไกลมากเลยอ่ะ
โอ้ไอ้นี่นี่ ใช่ ไม่ทันแล้วกล้วย
โอ้ช้าไปว่ะ
โอ้ยแล้วฉันงอมจังเลย
ช้าไป
จะเล่นไม่ได้เลย
มันมาล่าคืนสมินส์ oh no มันล่าสไป
พอดีเลยกล้วยมินจะกลับบ้านพอดี
เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือแผนอะ มันเป็นแผนใช่ไหม
<laughs> เปล่าไม่ ไม่ใช
อ๋อโอเค่โอเค
จะกลับบ้านพอดีไง
โอเคเดินทางปลอดภัยนะคุณมิ้น
ทุ่ม 50 แล้ว
อุ้ยคุณมิ้นข้างบนมาว่ะ
จ้า
มีคนมา
ดีจ้ะ
เจ็บมากคุณเจคนสร้างคุณเจ น้องสองป้าเหมือนน้องสองคุณเจน้องสอง
อุ๊ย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 
มาดิ
Help!
ตัวนึงตัวนึงตัวไอ้คุณเจปั๊มคุณเจปั๊มยาคุณเจปั๊มยา
ไม่ล็อกสองอะไร มันยืน มัน
เฮ้ย
ยืนหัวโดอีกสองตัวเลยกล้วย
ไอ้เมื่อกี้กล้วยน้องสองไม่ใช่เหรอวะมันน็อกไปแค่โอ้ยไอ้มันมีสองเตี้ย
ตัวเดียวตัวเดียว
Marked a location.
เฮ้ย M4 ใส่ damage เบาไปหน่อย
สองตัว
เมื่อกี้นี้กล้วยยิงไปแบบสร้างจัด สงสัยมันแบบนิดนึงนิดเดียว เสียกล้วยเลี่ยมทองถูกต้องครับกล้วยแม่เลี่ยมทองจ้า กล้วยแม่เลี่ยมทอง <laughs> ชอบ ก็เรียบร้อยแล้วทุกคนนะสำหรับชุดกล้วยแมนเลี่ยมทองนะทุกคนครับ <laughs> กล้วยแมนเลี่ยมทองแล้วทุกคนครับให้กล้วยบอกว่าเท่นะทุกคนครับเป็นชุดอีกหนึ่งชุดที่สวยนะแล้วก็เฟี้ยวมากๆทุกคนนะและที่มันโดนแสงทุกคนรู้สึกว่ามันสวยมากๆเลยทุกคนแล้วก็มันดูเป็นทองจริงๆนะทุกคนครับทองแบบว่าทองแบบทองอะครับทุกคนครับทองนะทุกคนนะก็ส่วนตัวมองว่ากล่องนี้เนี่ยก็ออกยากนะเอาจริงแพงด้วยนะทุกคนนะกล่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกยากนะแล้วก็ซ้ำเนี่ยไม่ได้อัญมณีด้วยทุกคนแล้วก็เปิดทีนึง540นะก็ถือว่าเยอะนะแบบกล้วยมองว่าเยอะนะครับก็ใครที่จะเปิดก็ลองสนใจดีๆนะทุกคนครับหรือว่าใครที่มีอัญมณีอยู่แล้วเนี่ยทุกคนครับก็ถ้ามันถึงใกล้ๆแล้วรู้สึกว่ามันแลกได้เนี่ยก็แลกไปเลยทุกคนนะไม่ต้องเปิดไปเยอะทุกคนเพราะว่ามันเปิดทีนึงตั้ง540นะทุกคนครับก็ลองเปิดกันดูก็แล้วกันเผื่อใครที่อยากได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนยังไงก็ฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe กล้วยด้วยนะทุกคนครับแล้วก็คลิปน่าจะเป็นคลิปแบบไหนทุกคนครับก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยไงก็หรือว่าใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วสวัสดีทุกคนนะจ๊ะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายจ้า see you.